ในกรณีที่เราไม่ทราบว่าลูกค้าเขาจะพบเจออะไรมากกับฝุ่นละออง
อ๋อ
สองกรณีที่ลูกค้าอาจจะทาผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาก็เป็นได้นะคะ
น้ำไม่ออกค่ะ ก็เหมือนเช็ดคราบ
หรือกรณีที่3เราอาบน้ำแล้วเช็ดตัวหมาดๆนะคะ
อืม
สามารถลงได้เลย
อื
ตัวนี้
ม
หรือถ้าเราบอกว่าเรากลัวที่จะแห้งอยู่ในห้องแอร์นานทั้งวันนะคะทำงานออฟฟิศสาวๆออฟฟิศ
อืม
ก็แนะนำเป็นโลชั่นหรือ oil ลงก่อนก็ได้นะคะ อันนี้คือสีเบจประกายทอง
เดี๋ยวค่อยกัน
เพียงแค่1เมล็ดถั่วเขียว นะคะ
อืม
แต่ถ้าจะให้ทั่วทั้งแขนก็คือ2หยด อันนี้คือเบจนะคะ
อืมค่ะ
แต่อย่าตบนะคะ ข้อห้ามของสินค้าตัวนี้คือห้ามตบ
ห้ามตก
แล้วก็อย่าป้ายอย่างนี้นะ เพราะว่าตัวนี้จะซึมเร็วด้วยความเป็นนาโน
อืม
เนื้อครีมบางเบามากและซึมไวมากนะคะ ต้องทาเปรียบเสมือนกับ ทาโลชั่นเลย
อืมก็ถูถูวนๆปกติ
ใช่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 
ไอ้ที่แบรนด์อื่นที่มันตกนี่คือเขาเหนียวใช่ไหมเขาเลยต้องตกหรือว่า
น่าจะอะค่ะ
เนาะ
พี่ก็ไม่ทราบนะคะ
เออมันก็ต่างกัน
อืม
มันดู ออร่าขึ้นหรือเปล่าใช่เพราะปกติหนูมันเหลืองๆไง
อ่า อ่าค่ะ
อืม
ทีนี้พี่จะลองให้เข้ากับผิวหนูนะ
ได้ค่ะ
ชมพูประกายทองค่ะ หยิบแค่นี้นะคะ
ค่ะ
แต่ขวดนี้ เพราะฉะนั้นละ2เดือน ยังไงก็ถึง ชมพู
อืม มันเหมือนแบบซึมเร็วมันเหมือนแบบ
อ่าใช่เหมือนกับเวลาเราหยดน้ำแล้วปุ๊บเลยใช่ไหมอ่า
แป๊บเดียวมันก็ไม่ ใช่
นี่ค่ะ
อืม
ดูขน ดูขนดีๆนี่ค่ะ
ไม่ติด อืม
หอมไหม
อ๋อ
หอมไหม
ของแบบ
ปกติฉีดน้ำหอมไหมคะ
ไม่ฉีดค่ะเพราะว่า
อืม
อ๋อ
ไม่ฉีดเพราะอะไรคะ
ไม่ฉีดเพราะว่าไม่ได้แบบ worry เรื่องแบบต้องให้กลิ่นหอมเป็นคนคือเป็นคนชอบทาโลชั่นอยู่แล้วแล้วโลชั่นมันก็จะผสมกลิ่นกลัวมันไปติด
อือฮึอือฮึ อือฮึ แต่อันนั้นก็คืออาจจะทาทั้งวันหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่แบบไปก็ต้องทาอีกแหละ
แต่อันนี้คืออยู่ได้24ชั่วโมงเลยนะคะ
อืม
ตัวนี้จะล็อกโมเลกุลไว้กับสบู่เท่านั้นนะคะ
ค่ะ
1ควบคุมความมัน เหงื่อนะคะ หรือว่าเวลาที่เรางาน outdoor เนี่ย หรือว่ารับปริญญา
ค่ะ
ตัวนี้อยู่ได้เลยทั้งวัน ควบคุมความมันได้ด้วยนะคะ
อืม ก็คือกันน้ำด้วย
ใช่ใช่
อืม
เวลาหน้าฝนนี่ต่อไปนี้คือวิ่งไปกับฝนได้เลย
อ๋อไม่ต้องกลัวเอ้ยมีคราบขาว
ไม่ต้องกลัวเลย ใช่ใช่ มาอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวพี่จะให้เราสัมผัสกับเนื้อครีมอีก
ได้ ค่ะ
เดี๋ยวจะลองเป็นสีขาวดู
ค่ะ
นะคะ ตัวนี้จะไม่มีผงนาโนโกลนะคะ
อืม
สำหรับ ขาวแบบไข่มุก ขาวแบบมีออร่านะคะเป็นธรรมชาติ
อืม
โอเคค่ะ ทาเองได้เลย ทาแบบโลชั่นได้เลยค่ะ
อย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ ทาไปเลยแบบนั้นเลยค่ะ
มันจะไม่ค่อนใช่ปะ
ไม่ค่ะ ถ้าหนูไปป้ายหรือว่าตอบเนี่ย จะจับกันเป็นแผ่น
อืม
นี่คือสีขาวผู้หญิง
อ๋อมันจะขาวเลย
ใช
แต่มันไม่ติดขนนะ
่ อ่า
อืม ปกติหนูทำมันแบบหนืดๆแล้วมันก็จะมากองกันที่ขนแล้วก็ตรงด้านล่างก็จะแบบดำ
ใช่ไหมอ่า หรือว่าช่วงปลายขนเนี่ย
ๆมันจะเป็นก้อนๆเป็นแหว่งๆก้อนๆนี่ค่ะ
เปรียบเสมือนผมแตกปลายเลยถูกป่ะจะแบบเป็นมี อ่าใช่ ลองเทียบแขนกันดูนะคะ ความแตกต่างที่เห็น
อันนี้มันจะวิงกว่า
อ่าใช่ค่ะ
มันจะขาวเปเปอร์
ใช่ใช่
แต่ถ้าอันนี้มันเหมือนแค่ทำให้เป็นออร่า
ขาวอมชมพูให้เป็นออร่าใช่
ใช่
เหมาะสำหรับงานกลางคืนเนาะ
อืมแล้วเป็นหนูใช้สีนี้นะ
อืม แต่อันนี้ก็แบบเป็นธรรมชาติ
ใช่
นะคะ ลองดมดู เป็นไง น่าจะขาวหอมกว่าป่ะ
คนละกลิ่นกันใช่ไหมคะ ขาวหอมกว่า
อ่าแต่ตัวนี้หญิง
ขาวแบบแป้งแบบแป้งแป้งฟุ้งฟุ้ง
แป้งแบบว่าแป้งเด็กอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืมฟุ้งฟุ้ง หอมหอม
ชอบไหมคะ
ชอบ ใช้ได้อยู่ใช้ได้
เป็นยังไงบ้าง เวลาที่เราสัมผัสกับเนื้อครีมรู้สึกเป็นยังไงกับเนื้อครีม
คือ มันซึมเร็วกว่าไอโลชั่นทาผิวอีก
เร็วกว่าโลชั่นอีกเหรอคะ
อ่าใช่เพราะปกติมันจะแบบถ้าเกิดมันซึมเร็วจริงมันจะเนื้อเหลวเหลวๆหน่อยใช่ไหมคะแต่ว่ามันจะเปียกอยู่แป๊บหนึ่ง
อ่าค่ะ อื
มันจะรู้สึกแบบเปียกๆหนักๆแป๊บหนึ่งรอให้มันแห้งก่อนอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันเหมือนแบบมันเข้าไปเลยแล้วมันแปะๆใช่
ม อืม อ๋อฮะอ๋อฮะ โอเคค่ะเดี๋ยวลองดู
นี่มันกันน้ำ
หยดแรก อันนี้พี่จะเปรียบเสมือนกับที่เป็นเหงื่อเราไหลก่อนนะคะ ครั้งที่สองกรณีฝนตก
อืม
สามถึงบ้านเช็ดตัวแล้ว shimmer ยังไม่หลุดเลย
ยัง เออยัง
แต่ไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของสารต่างๆนะคะ ที่เป็นอันตราย
ค่ะ
ตรงนี้เวชสำอางล้วนๆนะคะ ถามว่าทำไมถึงไม่หลุด เขาจะล็อกโมเลกุลไว้เลย อย่างที่บอกนะคะ อาบน้ำถูสบู่ถึงจะหลุดเท่านั้นนะคะ
อืม ต้องมีอะไรมาชะล้างเนาะ
หรือว่าเราจะไม่อาบน้ำก็ได้เรานอนอย่างนี้มันก็จะไม่หลุด
เอ้ยก็ไม่ <laughs> อืม
ตัวนี้คือวิ่งลงทะเลมาแล้วนะคะวิ่งลงทะเลมาแล้ว
ลงทะเล ดำ
นะคะ
น้ำได้ไหม
สงกรานต์ปีนี้ทาปุ๊บแล้ววิ่งเล่นได้เลย นะคะ โอเคค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่บูธของเราค่ะจาก Natural Jewel นั่นเอง หลายๆท่านอาจจะยังสงสัยนะ เอ๊ะมันคืออะไรค่ะ วันนี้ค่ะดิฉันมีผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ มาแนะนำให้กับสาวๆหลายท่านเลย ที่กำลังมองหา อยากจะมีผิวขาวเปล่งประกายสดใสออกมาให้ดูออร่าพุ่งออกมาเลย คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดไหนกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แบรนด์ของเรา Natural Jewel ค่ะ ได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ก็คือ Amazing BB นะคะ Nano Whitening Body Cream นั่นเอง ชื่อก็ดูเลิศหรูอลังการแล้วใช่ไหมคะ อยากจะบอกว่า BB อันนี้นะคะ แตกต่างจากแบรนด์อื่นอย่างแน่นอน ใครยังไม่ทราบและอยากรู้ข้อมูล เชิญเข้ามาก่อนได้เลยนะคะ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ให้ได้ทดลองกันอีกด้วยค่ะ และก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตให้ข้อมูลนิดนึงนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Natural Jewel นั่นเองค่ะสำหรับ Amazing BB Nano Whitening Body Cream นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยค่ะ เป็นนาโนเทคโนโลยีเลยนะคะ ที่ยกระดับมาตรฐาน BB ให้สูงขึ้นนะคะ ไม่เคยปรากฏมาก่อนเลยในวงการนะคะ อาจจะเคยได้ยินมาก่อนแล้วว่าจะมี BB AA CC DD เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่ของเราค่ะเป็น BB ที่เป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะคะ ที่ไม่เคยปรากฏมาจากที่ไหนเลย และสำหรับคุณสมบัติ แน่นอนเลยว่าต้องเป็นคุณสมบัติที่พิเศษและแตกต่างจากที่อื่นอย่างแน่นอนเลย เพราะว่า Amazing ชื่อก็บอกแล้วว่า โอ้โห มันต้องมีอะไรที่มันมากกว่าแบรนด์อื่นอย่างแน่นอนค่ะ เรามาฟังกันดีกว่าค่ะว่าประโยชน์และคุณสมบัติของเรามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะสำหรับเนื้อครีมของเรานะคะ จะบางเบาเป็นพิเศษอย่างมากเลยด้วยนาโนเทคโนโลยี เวลาที่เราทาไปนะคะ ก็จะซึมซาบได้อย่างรวดเร็วทุกอนูขุมขนเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะพอทาเสร็จแล้วจะรู้สึกถึงกลิ่นหอมนะคะ เย้ายวนใจเลย เพราะว่าเราจะมีกลิ่นหอมนะคะ หลากหลายโดยเฉพาะเป็นของ Natural Jewel นั่นเองค่ะ และยังไม่พอนะคะ คุณสมบัติของเรามีมากมายล้ำเหลือเลย ใครที่บอกว่า เอ๊ะมันจะเกิดอาการแพ้ไหม หรือว่าจะทำให้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เหมาะกับเราไหม บอกเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากธรรมชาติล้วนๆ 100% เลยนะคะ และยังไม่เกิดอาการแพ้และระคายเคืองอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีผลิตภัณฑ์
โอเคครับเลยครับผมต้องการที่จะลองสินค้านิดหนึ่ง
สินค้า
นะคะ
ค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะ รายละเอียดคร่าวๆก็ได้ให้ไปแล้วหลายท่านคงแบบอยากลองใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะเรามีมาให้ลองกันเลยถึง 4 Product ของเรานั่นเองนะคะ ของเรามีให้เลือกให้เหมาะตามสภาพผิวของคุณลูกค้าเลยค่ะ
อันนี้คือผลิตภัณฑ์อะไรคะ
ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ BB ครีมนะคะ ที่ใช้ได้ทั้งผิวกายแล้วก็ผิวหน้าค่ะ
ครับผม
วันนี้เราจะมีให้ลองนะคะสำหรับคุณพี่นะคะมีผิวสีออกโทนจะเป็นขาวเหลืองหน่อยนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะแนะนำนิดนึงเป็นสีเบจนะคะประกายทอง ตัวนี้จะช่วยปรับสภาพผิวให้คุณพี่นะคะ ดูเปล่งประกายขึ้นแล้วก็ดูมีออร่าด้วยนะคะ
อืมโอเคค่ะ
ค่ะขออนุญาตนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ พูดแบบไม่มีมา
อืมไม่มาได้
โอเค ก่อนอื่นนะคะ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณพี่จะมีสารตกค้างหรืออะไรขออนุญาตชำระล้างนิดนึงให้มัน อาจจะยังไงคะ ใช้น้ำเปล่าของเรา
อันนี้เป็นน้ำเปล่าธรรมดา
ใช่ค่ะน้ำเปล่าธรรมดาเพื่อที่จะชำระล้างคราบสกปรกที่ติดกับผิวหนังมาทั้งวัน ให้มันได้รับ ครีมของเราได้ซึมซาบแต่ถ้าเกิดคุณพี่ อาบน้ำที่บ้านอาบเสร็จแล้วเช็ดตัวให้มันหมาดก็ทาได้เลยไม่มีปัญหาค่ะ
ค่ะ อ่าโอเคค่ะ
สำหรับสีนี้นะคะ ไม่สงสัยเหรอคะทำไมหนูฉีดแค่นี้มันจะพอแขนพี่เหรอ
อ่าฮะ
พอไหม ของเรานะคะฉีดแค่เพียงเมล็ดถั่วเขียวแค่นี้ก็จะได้ทั่วแล้วแต่ถ้าเกิดคุณพี่อยากให้มันทั่วทั้งแขนก็ประมาณ2
อือฮึ หยดโอเค
หยดใช่ค่ะ
อันนี้คือสี
สีเบจประกายทองค่ะ
อืม
นี่นะคะ ของเราเน้นว่าให้ทาเหมือนโลชั่นที่คุณพี่ทาที่บ้านเลยนะคะคือ ลูบไล้ตามแขนได้เลยไม่ต้องกังวลเลยว่าบางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะเรามีขนมันจะติดขนไหมเพราะว่าส่วนใหญ่บีบีมันจะติดขนใช่ไหมคะแต่ของเราค่ะด้วยนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่เป็นนาโนเทคโนโลยีจะซึมซาบเข้าทุกอนูขุมขนแล้วก็จะคงอยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะ
ครับผม
ที่จะ ถ้าสมมติวันไหนคุณพี่อยากจะออกกำลังกายแต่อยากจะทาบีบีด้วยไม่มีปัญหาเลยนะคะกลางแจ้งอาจจะตีแบดเทนนิสอะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะว่ามันจะช่วย
อ๋อ
กันน้ำได้ 100% แล้วก็กันแดด 40% เลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ กลิ่นหอมไหมคะ
หอมครับหอม
แต่ถ้าคุณพี่ไม่ชอบที่มันเป็นประกายเราก็จะมี
ค่ะ
อีก product หนึ่งที่เป็น
อืม
สีขาวเลยตัวนี้จะเน้นเป็นธรรมชาติขาวกระจ่างใส
อืม อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นประกายส่วนใหญ่จะเหมาะสำหรับ คุณพี่ที่อยากจะไปออกงาน
อืม
ใช่ค่ะงานกลางคืนก็จะเหมาะ
อันนี้มันจะพอกอย่างนี้ทั้งวันไหมครับหรือว่าจะซึมเข้า
ตัวนี้ค่ะจะอยู่ทั้งวันจะติดทนจะไม่ลอกเลย
อืม
นอกจากเราจะเอาสบู่มาฟอกมันออก
แต่ว่าจะค่อยๆซึมเข้าผิวเราใช่ไหม
ใช่ค่ะมันจะคงอยู่มันจะอุ้มน้ำใต้ผิวทำให้ผิวพี่ดูชุ่มชื้นแล้วก็จะไม่ดูแห้งกร้านหรือลอก
อ๋อ อันนี้กัน น้ำ
ใช่ค่ะกันน้ำกันแดดได้เลย
กันแดด เท่า APF เท่าไหร่
SPF 40 ค่ะ
อืม โอเค
คุณพี่สงสัยไหมว่าทำไมน้อยจัง SPF
อ่าครับผม
จะบอกว่า SPF น้อยนะคะมันไม่ได้น้อยอย่างที่คิดเลยเพราะว่า SPF แต่ละอย่างเนี่ยใช่ไหมคะมันจะมีค่าต่างกันไม่มากและ 40 ก็คือมาตรฐานของเราอยู่แล้วค่ะไม่ต้องกลัวเลยว่าจะดำนะคะใช่
ครับผม ครับ อ๋อโอเคครับโอเค
ค่ะ
ก็ จะทดลองงาน
อยากทดลองน้ำสมมติว่าวันไหนฝนโปรยปลายมาอ้าวคุณพี่ทำไงล่ะคะ
อืม
เฮ้ยจะลอกไหมจะลอกไหมคุณพี่ลองดู
อืม
ยังไม่ลอกอันนี้ยังไม่เยอะอ่ะวันไหนฝนตกหนักหน่อยฝนตกหนัก
อืม
อาจจะมีบ้างที่ว่า
ก็ไม่เป็นคราบเลย
ใช่ค่ะไม่เป็นคราบให้ดูได้เลย
อืม
นอกจากเราจะเอา สบู่มาชำระล้างค่ะใช่ค่ะ แล้วตัวนี้ บอกได้เลยว่ามันจะช่วยบำรุงด้วยถ้าคุณพี่ทาเป็นประจำทุกวันอันนี้ทากลางคืนได้ด้วยนะคะประมาณ 7-15 วันค่ะจะช่วยปรับผิวของคุณพี่ให้ดูกระจ่างใสยิ่งขึ้น
อืม
ใช่จะค่อยๆปรับค่ะ
โอเค อ่าอันนี้คือแพ็กเกจตัวจริงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะนี้แพ็กเกจตัวจริงขออนุญาตแนะนำนิดนึงเราจะมี 2ขนาดนะคะ
ครับ อืมครับผม
เป็นอันนี้ขนาดเท่าไหร่ ลืม อันนี้ขนาด
75 ml
75 ml แล้วก็อันนี้
150
150 ml ค่ะ
อืม
ใช่
อันนี้คือ เนื้อครีมเดียวกันแต่ต่างกันที่ขนาด
ใช่ ใช่ค่ะแล้วแต่ว่าจะเลือกสี
ขนาดนี้เท่าไหร่ครับ
ค่ะขนาดนี้นะคะราคาตอนนี้อยู่ที่859 บาทค่ะ
อืมก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะ
ถ้าจะเป็น ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าคุณพี่เทียบกับแบรนด์ทั่วๆไปที่ทาได้เฉพาะผิวปกติก็200-300 กว่าบาทแล้ว
อ่าฮะ
แต่อันนี้เพิ่มขึ้นมา special ขึ้นอีกก็คือสามารถทาได้ทั้งหน้าและก็ผิวกาย
ค่ะอืม
ซึ่งบอกได้เลยว่าอ่อนโยนแล้วก็บอบบางมากๆสำหรับท่านใดที่บอกว่าแพ้ไม่มีปัญหาอย่างเงี้ยจะเห็นด้านล่างเราจะมีฉลาก
อืม ครับครับ
ให้ตัดออกมาสามารถมารับส่วนลดได้100
ครับ
บาทค่ะ
สำรวจในหนังสือ90เท่านั้นนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ